กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะกราบครูบา
ว่าไง
กราบท่านแม่ชีแล้วก็ขอโอกาสเจ้าค่ะ อืม อ่า
ว่าไง
อ่าที่หลวงตาบอกว่าพวกที่มีครอบครัวพวกนี้แบบว่ายังไงก็ต้องพิจารณา เอ
สมม่ติความตายมันสิ้นสมมติเออมันสิ้นสมมติ
อ ความตาย ให้สิ้นสมมุติ พอดี
แล้วมันก็จะเป็นวิมุตติขึ้นมาเอง มันมันพอพอไอ้สมมุติที่กลบไว้อะพอมันลงถึงใจปุ๊บมันเป็นสมมุติกันมันก็จะมันก็จะพลิกไปเป็นวิมุตติวิมุตติก็คือนิพพาน ทำให้เกิดไม่ตายมันมันบังอยู่ความจริงมันซ้อนกันมันซ้อนกันอยู่ มันมีอยู่แล้วนะ ธรรมที่เป็นวิมุตติทำให้เกิดไม่ตายมันมีอยู่แล้วในใจเรา แต่ไอ้ไอ้ที่เรายึดถือเป็นตัวเป็นตน ยึดว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นเขาเป็นเราเนี่ย เป็นของของเราเนี่ยมันมาบังไว้ ความจริงเนี่ยธรรมที่เป็นวิมุตติมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้ไปไปสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เราเป็นคนไปทำ
ไม่ใช่เอาตัวไปทำใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือคือเพิก เพิกไอ้ที่บังออกไปก็คือเพิกความยึดมั่นถือมั่นเป็นเป็นเราเป็นของเราออกไปซะ แล้วก็จะเห็นไอ้วิมุตติวิมุตติหรือนิหรือนิพพานหรือทำให้เกิดไม่ตายเอโกธัมโม ที่เป็นทำให้เกิดไม่ตายมันก็จะเหมือนกับมันบังถูกบังซ้อนอย่างเงี้ยต้องเพิกไอ้ตัวไอ้ไอ้ ไอ้ที่เราหลงหลงสมมุติออกไป เพิกไม่ถึงว่าต้อง พิจารณาเห็นเป็นสมมุติให้ได้ แล้วมันก็จะขาดได้ตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมาเองไอ้ตัวนิพพาน นิพพานคือทำให้เกิดไม่ตายจะโผล่ไหม
การพิจารณาอันนี้ก็ จะใช้อย่างที่องค์หลวงตาให้ทำคือ กัดติดจดจ่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติหมดเลย
ใช่ใช่ใช่มันมันมันต้องมันสมมติอยู่ได้ชั่วคราวอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้ชื่อชื่อรัตดาและนามสกุลเนี่ยมันก็ที่สุดก็รูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็หายไปจากโลกนี้ หน้าตาลูกหน้าตาสามีหน้าตาคนนั้นคนนี้ที่สุดก็หายไปจากโลกนี้ ก็คือสิ้นสมมุติ คือเราก็เห็นไปเยอะแล้วไอ้อะไรล่ะรูปเก่าๆที่ก็ติดไปตามบ้านรูป รูปไม่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาที่เขาติดไปตามบ้านต่างๆเราจะเห็นว่าหายไปหมดแล้ว เขาหายไปจากโลกนี้หมดแล้ว นั่นคือมันสิ้นสมมุติไปหมดแล้ว เหลือแต่เพียงภาพมายาให้เห็นเป็นภาพภาพก็เรียกภาพเอกภาพรัก ที่ภาพถ่ายไว้ให้เห็นแค่นั้นแต่จริงๆไม่มีแล้ว รูปร่างหน้าตาชีวิตของเขามันหายไปหมดแล้ว
เจ้าค่ะ หลังจากที่หลวงตาอาพาธหลวงตาออกไฟล์ไฟล์หนึ่งอันที่ ที่หลวงตา บอกว่า ไม่มีใครอาจต้านทานได้ไม่มีใครเป็นใหญ่เฉพาะตน ไม่มีผู้ใดไม่มีใครเป็นเจ้าของโลกนี้ที่แท้จริง เอาธรรมบทนี้มาพิจารณาเนืองๆได้ไหมเจ้าคะ
ได้ได้เนี่ยดีมากนะเป็นธรรมของ ของพระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่ตัดกับที่ที่กล่าวกับ พระกษัตริย์ที่ชื่อว่าโกรัพยะชื่อรัฐปาละ พระอรหันต์ที่ชื่อรัฐปาละ ท่านก็ได้ฟังอันนี้จากพระเจ้าก็รู้นิพพานเลย เป็นลูกชายคนเดียวร่ำรวยมาก พระอรหันต์ท่านก็แสดงธรรมนี้กับไอ้กษัตริย์ที่ชื่อโกริโกรัพยะก็ ก็เรียกว่าบรรลุธรรมในระดับหนึ่ง อันนี้ดีมากนะที่ที่ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่อาจต้านทานได้อายุแค่แปดสิบเอง
คือฟังครั้งแรกนี่รู้สึกว่าแบบมันสะเทือนเข้าไปถึงข้างใน ก็ต้องหมั่นพิจารณาจน
ซ้ำๆ ซ้ำ
ซ้ำๆ
ซ้ำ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 จนมันตั้งตัวไม่ติดอ่ะ
ซ้ำๆ
ถ้ามันพิจารณาครั้งแรกก็สะเทือนแล้วมันเดี๋ยวนี้ไม่ยากอ่ะ ใช้เวลาไม่นานไม่กี่เดือนนะ แต่ต้องต่อเนื่องนะพิจารณาต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
เจ้าค่ะ
ไม่ว่าทำกิจการงานใดข้างในแอบพิจารณาเขา ถ้าถ้ามันถ้ามันพิจารณา
เจ้าค่ะ
ครั้งแรกแล้วสะเทือนเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะหลวงตาว่าไม่ไม่ไม่เกินไม่ไม่กี่สัปดาห์ ไม่กี่เดือน มันจะระเบิด ระเบิดมันไปเองปล่อยวางวาบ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 ถึงใจถึงใจถ้ามันถึงใจอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าย้ายมันตั้งหลักได้ คือมันถึงใจแล้วคล้ายๆกับว่า ขึ้นต่อยเวทีนักมวยหมัดหนักอ่ะพอต่อยเปี้ยงคู่ต่อสู้เซพอคู่ต่อสู้เซปุ๊บไอ้คนที่หมัดหนักอะนักมวยหมัดหนักอะมันก็รีบจ้วงเอาจ้วงเอาจ้วงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวระฆังตีเปี้ยงเรียกระฆังตีเป้งมาเขาให้น้ำ ไอ้ไอ้คู่ต่อสู้มันไปตั้งหลักได้ ก็กลับมาต่อยโดนต่อยอีกแล้วตอนเนี้ยแต่ถ้าตอนนี้มันต่อยเซไปเซไปมันต้องรีบต้วงเอาต้วงเอาต้วงเอาไม่ให้ระฆังหมดยกแล้วก็เดี๋ยวคู่ต่อสู้ก็ล้มแล้วแพ้แหละ แบบเดียวกันอันเนี้ยกิเลสตัณหาพวกเราพวกความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย พอเราไปพิจารณาว่า ไอ้ ที่ ไอ้พระ รัตปาละ ท่านพูดว่า มันมันเคลื่อนเราทุกคนทุกชีวิตเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก เป็นธรรมดา ไม่มีผู้ใดอาจต้านทานได้แม้แต่พุทธเจ้าก็แค่แปดสิบ ไม่มีไม่มีใครเป็นใหญ่ เหนือเหนือเหนือกว่าสัจธรรมนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของของเราที่แท้จริงไม่มีอะไรเป็นของของเราที่แท้จริง เนี่ย เพราะ อันเนี้ยถ้ามันลงถึงใจแล้วแสดงว่า ไอ้พวกความยึดมั่นถือมั่นต่างๆพวกด้วยอวิชชาด้วยกิเลสตัณหายึดมั่นถือมั่นด้วยความรักนะ ด้วยความห่วงใยมันสะเทือน พอมันสะเทือนแล้วเรารีบ จุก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 เลยรีบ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 แบบว่าให้มันต่อเนื่อง ต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันจะยิ่ง มันจะยิ่งตรงปล่อยวางวาบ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 ไม่ทันตั้งหลักเลย แต่ถ้าเราเว้น เว้นวรรคเว้นห่างมันจะกลับมาแข็งแรงคู่ต่อสู้พวกไอ้ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจะกลับมาแข็งแรง พอมันกลับมาแข็งแรงเราพิจารณามันโอ้โหเหนื่อยมากกว่าจะไปหาช่องที่มันทำให้ปลงไปวางใหม่ได้ แต่ถ้าเราเจอตรงไหนช่องไหนที่มันปลงไปวางเอาตรงนั้นเลย ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
เจ้าค่ะ อีกข้อหนึ่งเจ้าค่ะหลวงตา ที่ อาจารย์อาทิตย์ ออกไฟล์ใหม่ที่ว่าพิจารณาปัจจยาการ อันนี้เอ่อ คือ ปกตินี่ เอ่อ โยมก็ทำพลังลมปราณ ทำก็ วันหนึ่งก็หลายครั้งนะเจ้าค่ะแล้วก็ แล้วก็ อย่างที่องค์หลวงตาสอนว่าเวลาสังขารมาก็ไม่ไหลตามไม่ไล่ดับ ไม่หนี คือจริงๆอันนี้ในในในความคิดของโยมไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่านะเจ้าคะก็คืออันนี้องค์หลวงตาก็ สรุปแล้วก็ เหมือนกับ รัดสั้นแล้วก็แบบ รวมมาหมดแล้วก็คืออันนี้คืออริยสัจสี่แล้วก็ อันนี้ก็คือปัจจยาการอย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็หมั่นหมั่นทำอันนี้แล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆมันก็จะไม่เกิดวงจรใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่มันจะเกิดวงจรต่อเมื่อ เรามียึดเป็นตัวเราของเราเข้าไปผสม หมายถึงว่าไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเห็นอะไร เห็นลูกเห็นสามีครอบครัวหรือว่าทำกิจการงานใดหรือว่าเราพิจารณาข้อธรรม เราเผลอเอายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเข้าไปมีส่วนได้เสีย อันนี้ก็คือมันจะเกิดวงจรปัจจัยการคือปฏิจจสมุปบาทหรืออริยสัจสี่ทันที แต่ถ้าไม่มีตัวเราความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราหรือเป็นของเราเข้าไปมีส่วนได้เสีย ในการเห็นในการได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัส รู้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์รู้รู้ธรรมอารมณ์ ไม่มีเข้าไปมีส่วนได้เสียหรือว่าจะพิจารณาอะไรก็พิจารณาไป แต่ถ้าพิจารณาแล้วโดยเอาตัวเราโถมเข้าไปพิจารณาเพื่อ มีอยู่มีเพื่อเบื้องหลังเนี่ยปุ๊บเป็นปฏิจจสมุปบาทเลย เเข้าไปสู่วงจรเข้าไปสู่วงจรปฏิจจสมุปบาทคือเรียกเข้าไปสู่ปัจจัยการคือเพราะเหตุอวิชชา อวิชชาคือความหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราของเราเข้าไปมีส่วนได้เสีย เริ่มต้นพอเริ่มต้นปุ๊บมันก็เข้าวงจรปฏิจจสมุปบาทเรียกว่าปัจจัยการคือเหตุมีเหตุเลยเพราะเหตุนี้เป็นปัจจัยอวิชชาอวิชชาก็คือยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราของเราแล้วเอาตัวเราก็มีส่วนได้เสียในขณะนั้นในขณะจิตนั้นก็เกิดอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารครับแต่เนี้ยจะจะสังขารอะไรไม่ว่าจะสังขารปฏิบัติธรรมสังขารเดินจงกรมสังขารนั่งสมาธิสังขาร ในการพูดคุยกับลูกทำกิจการงานสามี เริ่มมีมีอวิชชาเลยเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยอ่ะทำให้เกิดสังขารสังขารกรรมคือการคิดการพูดการกระทำมันก็เลย พูดออกมาจากมีตัวบงการคือตัวเรา แล้วก็ของเรา พอมีตัวเราของเราบงการปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นสังขารกรรม ที่จะส่งผลให้ เกิดกรรมไปสู่ภพชาติต่อๆไปอีก เออมันไม่จบแค่แค่ปัจจุบันไม่จบแค่ปัจจุบัน มันก็จะเป็นสังขารกรรมสังขารกรรมก่อให้เกิดวิญญาณกรรมที่เตรียมพร้อมสร้างภพสร้างชาติที่จะไปในภพชาติต่อไปเพราะไม่จบในปัจจุบัน นั่นแหละคือปัจจัยการแต่ถ้าพอเริ่มมีตัวเรามีส่วนได้เสียปุ๊บรู้เท่าทันทันทีแล้วก็เลิกละไอ้ที่มีตัวเราก็ไปมีส่วนได้เสียกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนั้นซะแล้วจะทำอะไรก็ทำ ถ้าคิดพูดก็ทำทุกขณะอย่ามีตัวเราเข้าไปมีส่วนได้เสียเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ แต่ตอนถ้าในปัจจุบันขณะนั้น เห็นตัวว่ามีตัวตนเข้าไปทำแล้วก็เห็นว่า มันมีตัวขึ้นมา
แล้วก็ปล่อยให้มันเกิดเองดับเองไม่ได้ไม่ได้ดับมันแล้วก็ไม่ต้องไปพยายามละหนีหนีมันออกมา
แล้วก็ เพื่อที่จะได้รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นสังขารเกิดดับมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่มันมันเกิดดับมาจากพื้นพื้นมันเป็นธรรมชาติที่ที่มันไม่มีอะไร มันเหมือนกับว่าเหมือนผ้าผืนนี้ มันไม่ผ้าผืนนี้สังขารในใจแม้แต่สังขารที่ที่ยึดมั่นถือมั่นสังขารที่มีตัวเราก็พยายามทำอะไรสังขารทั้งหมดขอมันมีกิริยามีอาการกระดุกกระดิกยุกยิกยุกยิกได้ไม่ว่ามันจะยุกยิกยังไงก็ตาม มันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไรเหมือนผ้าผืนนี้สังขารหมดเลยคือผ้าผืนนี้มันแทนสังขารที่มันเกิดขึ้นมา ร่างกายเราก็เป็นสังขาร วาจาก็เป็นสังขาร จิตปรุงแต่งก็เป็นสังขาร ตอนนี้มันมีอาการทั้งหมดก็เป็นสังขารหมด พอมันมีอาการเกิดขึ้นมาเนี่ยพื้นมันจริงๆอ่ะมันมันเกิดขึ้นมาจากความไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีความรู้สึกนึกคิดอย่างนั้นไม่มีเราเกิดมาในโลกนี้แล้วก็เราก็เกิดมาจากความไม่มีเรา แล้วก่อนที่เราคิดเราพูดเราก็ทำก็ไม่มีไม่มีความคิดการพูดการทำนั้นก่อนที่มีอารมณ์ก่อนที่เราจะเข้าไปพยายามทำอะไรให้เป็นอะไรมันก็ไม่มีตัวไม่มีผู้กระทำและอยู่ๆมันก็เริ่มขึ้นมาจากไม่มีผู้กระทำไม่มีตัวเราในโลกนี้ ไม่มีสามีไม่มีภรรยาไม่มีลูกหลานไม่มีห่วงใยแล้วมันก็เริ่มเริ่มมีขึ้นมา พอเริ่มมีขึ้นมามันก็มาจากไหนมาจากความไม่มีเราสังเกตได้ดีว่าทุกความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกกิริยาอาการในใจอ่ะมันเริ่มมาจากความไม่มีเหมือนผ้าผืนนี้มันเริ่มเกิดมาจากเนี่ยเหมือนกับเป็นอากาศที่ว่างเปล่าเนี่ยแล้วก็มีผ้าผืนนี้เกิดขึ้นมาผ้านี้ก็คือสังขารทั้งหมดหรือความมีอาการมีปรากฏการมีกิริยาอาการเนี่ยเป็นไม่ว่าจะอะไรก็คือผ้าผ้ามันเกิดมาพื้นมันคือความไม่มี แล้วมันก็ดับหายในความไม่มีต่อให้เป็นตัวเราที่เข้าไปพยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไรมันก็เป็นความมีมีแล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาจากความไม่มีแล้วมันก็ดับหายไปในความไม่มี ก็ไม่ต้องกลัวมัน ไม่ใช่ต้องไปไล่ดับมัน เพราะว่าทุกอย่างมันมันเกิดมาจากความไม่มี แล้วเดี๋ยวมันจะไปชนกันเองไอ้ที่เราพิจารณาความตายอ่ะ เพราะว่าพอพอที่สมมุติ ไม่มีสมมุติแล้วมันก็ไปถึงวิมุตติวิมุตติคือความไม่มีมันก็คือไปชนกันตรงที่สุดท้ายอ่ะธรรมที่แท้จริงคือความไม่มีไม่มีหรือธรรมที่ไม่เกิดไม่ตาย นั่นคือที่สุดที่ท่านว่าเอโกธัมโม เอโกธรรมแท้จริงมีหนึ่งเดียวคือเอโกธัมโมก็คือ ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตาย
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนเจ้าค่ะ
ว่าทำไมมันมันสองสองอย่างเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปชนกันตรงที่ความไม่มี แต่ถ้าเราพิจารณาปัจจัยการเนี่ย เราก็ท่องแต่ความไม่มีไม่มีทุกอย่างเกิดมาจากความไม่มีไม่มีแต่ไม่ถึงใจนะ แต่เราพิจารณาความตายจี้เข้าไป แล้วก็ไม่เหลืออะไรไม่เหลืออะไรไม่เหลืออะไร สุดท้ายไม่เหลืออะไรมันก็ เราก็จะไม่รู้สึกว่าเวลาเราพิจารณาหรือหรือดูจิตหรือพิจารณาธรรมอะไรก็ตามเราจะไม่รู้สึกว่าเอาตัวตนไปไปพิจารณา ที่พวกที่ดูจิตผิดพลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ เอาตัวเองอ่ะเข้าไปดู เอาตัวเองเข้าไปดู ไปดูจิตแล้วก็ตัวเองก็ตั้งไว้แล้วก็ไอ้ตัวเองที่เข้าไปดูจิตเนี่ย มีความปรารถนาแอบแฝงอีกว่าเราดูจิตไปแบบเนี้ยสุดท้ายเราก็จะไปพบความว่างเปล่าหรือเราจะนิพพานมันก็ยิ่งผิดไปตลอดสายเลย
ก็คือต้องหมั่นเพียรจน จนเห็นซ้ำๆซ้ำๆจนลงแก่ใจ
ถูกต้องต้องต่อเนื่องไม่ขาดสาย ถ้าทำใดที่มัน มันถึงถึงใจวาบ เนี่ย เนี่ยท่านกล่าวว่าต้องภาวิตาภาวลีกตา ต้องซ้ำอีกซ้ำ ผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้านั้นอย่างแจ่มแจ้ง มันสะเทือนนะ ก็เขาควรพอกพูนธรรมเช่นนั้นไว้ไม่ให้งอนแง่นคลอนแคลน เนี่ยในคำสวดก็มี ผู้ใดเห็นธรรมใดเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วทำให้มันวาบเลยหรือว่ามันสะเทือนถึงใจ อย่างที่เราบอกว่าเราฟัง ธรรมที่ว่า ทุกชีวิตเนี่ยล้วนเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายไม่มีเวลาหยุดพัก เคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากไม่มีเวลาหยุดพัก ไม่มีใครอาจต้านทานได้ไม่มีใครเป็นใหญ่ เฉพาะตน ไม่มีอะไรเป็นของของตนที่แท้จริง แม้แต่พุทธเจ้าก็ตกอยู่ใต้กฎอันนี้ มันก็สะเทือนพอสะเทือนแล้วเนี่ย เราควรพอกพูนทำอันนั้นไว้ไม่ให้งอนแง่นงอนแขนคือต้องรีบยุกยุกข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 ยุกต่อเลยทั้งวันทั้งคืน มันจะ มันจะยิ่งปรงไปวางยิ่งปรงไปวางไม่ต้องไปพิจารณาปัจจัยการไม่ต้องไปอย่างอื่นเลย เอาตรงนี้เลยเอาตรงที่มันสะเทือนเนี่ย แล้วมันก็จะ ระเบิดโลกธาตุไปแล้วไปสู่ความว่างเหมือนกันเป็นสู่ความไม่มีอะไรไม่เหลืออะไร
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
จำอันนี้ไว้นะมันละเอียดมากนะวันนี้นะ
เจ้าค่ะ
เพราะระดาไม่เคยไม่เคยพูดละเอียดแล้วเราก็ไม่เคยพูดกับระดาละเอียดอย่างนี้ ต้องจำอันนี้ไว้
เจ้าค่ะ